เฮ้ย มันเด้งได้อ่ะอ๋อเวลาเขาจอดโชว์เขาเอาลง
อันนี้อันนี้อันนี้คือทั้งหน้า
ข้างหน้าคือนี่ ไอ้ยะ
คือรถการ์ตูนเลยอะเธอ
เออว่ะเฮ้ยเท่ว่ะ
นี่หลังลง
ระบบลม เฮ้ย โอ้
ทั้งที่มึงนี่แหละตัวดีอ่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นมันสีดำลุกขึ้น
โอ้โห
ลุกขึ้น
แบบคุยเอ้ย
ฮะ
ไอสัตว์
ด้านนี้ด้านนี้บ่
เนี่ย
แม่งคือเท่แต่ว่าอยากได้
โอ้ยอยากได้จังไหนมันสิขี่จังไหนของเธอนี่ฮะ
เธอว่าเห็นบ่ไอ้ไอ้ไทยไทยยังก็ไทยลากหมาแม่จังสิแม่ หมาเอวหักแม่
มันขับบ่ได้
มันขับได้บ่นี่
ได้
เอามันคือเตี้ยแท้
ขับจังไหนครับ
ได้
มันเป็นอย่างมันคือเตี้ย
ฮะ
มันคือเตี้ยแท้
บอกกันสิ
บอกเขาสิ
ใส่ถุงลม
ใส่ถุงลม
นะ เห็นจากด้านมันเนี่ยมัดกันยาง
โอ้โห แต่ว่างามดีว่ะเท่ดีว่ะ
เท่ปะ
อันนี้ก็เจ้าของไอ้อูสีนะครับที่ผมไปเฮ็ดสีขั้นน้ำเงิน เอามาโชว์ผมอีก อยากได้อีกท้ายลากหมา
ป้ายยาป้ายยา
เออเดี๋ยวคันนี้เฮ็ดแท้ เออว่ะ สวยว่ะเอาเวลาขี่นี่มันต้องเอาขึ้นแมันบ่
แม่ต่อเกิด
เธอเธอต้องเสียเงินอีกแล้วล่ะ
เอาเข้าขึ้นได้
เออ เออเท่ดีว่ะงามดีว่ะอันนี้มันเป็นรถอีหยังนี่
New shape new shape
ฮะ
new shape
เนียวเชฟจังไหนบังจังไหนกับอีซูซู อีซูซูได้เนี่ย
แปลงแปลงมากครับแปลงมาก
แปลงมา
แปลงมาก
โอ้โหป๊บป๊น่าเสียสายตาครับว่า จากอีซูจากเชฟสิมาเป็นอีซูซูได้ มา มันมันมันขี่ได้บ่เอาเวลาขี่มันต้องเฮ็ดจังได
เวลาขี่กับกดขึ้น
ยกขึ้นได้เฮ้ยเท่ดีวะหนู มันยกขึ้นได้
ใครอยาก
แมนกดขึ้น
เออว่ะใส่ใส่มันยกขึ้นจังได
ยกขึ้น
อ๋อยกได้อันนี้
ยกใช่
เฮ้ย มันเด้งได้อ่ะอ๋อเวลาเขาจอดโชว์เขาเอาลง
อันนี้อันนี้อันนี้คือทั้งหน้า
ข้างหน้าคือนี่ ไอ้ยะ
คือรถการ์ตูนเลยอะเธอ
เออว่ะเฮ้ยเท่ว่ะ
นี่หลังลง
ระบบลม เฮ้ย เท่ว่ะ มันแรงบ่นี่มันแรงบ่
แรงแรง
ใส่ลองสตาร์ทเบิ่ง
เอาลองสตาร์ทมือลองสตาร์ทได้ได้ได้ครับ
ขอลองชี้ได้บ่ หนูไปขึ้น เดี๋ยวฟังเสียงก่อนดีกว่า ฟังเสียงก่อนดีกว่า
มันขับดีนะ
โอ้รถคันนี้บ่น่าเชื่อว่าสิเป็นไอ้ New Shape แต่ว่ามาแปลงเป็น
เดี๋ยวเชียร์
อีซูซู
ครับ
เออสตาร์ทฟังเสียงกันพี่น้อง
ลองมา ได้ได้เลย
เสียงมันก็คือคล้ายๆอีซูซูแล้วเนาะ
ได้ได้กันได้
โอ้ แรงว่ะ
ไอ้เหี้ย
แรง แรงว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าอะไร
ดูมึงทำอ่ะ กูดำไปหมดเลยดำแค่นี้ไม่พอเหรอ
เอามึงไปอยู่ยังหัน
กูกำลังซ่อมรถอยู่
เอากูขอโทษ
ดูดูดูแสดงว่าดำแค่นี้ไม่พอ
เอามึงดำดำย้อนควนรถบ่ยะนี่
ดำพ่อมึงดิ แล้วคุณเองก็อย่ามาว่าผมอีกว่าดำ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 ทั้งที่มึงนี่แหละตัวดีอ่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นมันสีดำลุกขึ้น
โอ้โห
ลุกขึ้น
บักคุยเอ้ย
ฮะ
ไอสัตว์
ด้านนี่ด้านนี่บ่
ด่ามึงนั่นแหละ ตัวดีอ่ะตัวดีอ่ะ ดูดูดูกู
อ๋อเมื่อกี้ไดมอนด์ซ่อมรถอยู่
นั่งซ่อมรถอยู่อ่ะมึงก็เฮ้ย ไม่ต้องเหี้ยอะไรเหรอมันสนุกมากขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย ไม่ขอโทษเราไม่เห็นเรามองไม่เห็นไงก็มันมืดอ่ะ
มึงขอโทษแล้วยังไงดูดูดูคูดดำไปหมดแล้วจะทำยังไง ขอโทษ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  ขอโทษแล้วกูจะขอเข่าไหม กูจะเข่าไหมกูถามมึงอะ
ไม่จากขาวใช่ไหมอันนี้รับทำสีใช่ไหมอันนี้อู่สีทำสีรถยนต์เดี๋ยวกลัวมึงไปทำใหม่
สีอะไรอะ เหรอ
พ่นสีขาวมึงจะสีชมพูก็ได้
มึงก็ไปลองทำกับตัวมึงเองอะ ไอ้เหี้ย บักคุยเอ้ยสัตว์ มึงโชคดีว่ากูด่าคนไม่เป็นอะถ้ากูด่าคนเป็นนะมึงเจอแน่ๆไอ้สัตว์ บักคุยเอ้ย